สวัสดีครับชาว FilmClub Republic ตอนนี้เรามาอยู่สถานที่ฉายหนังสั้น Films Around Town ที่ที่2ครับก็คือสถาบันฝรั่งเศส ถ้ามาจากทางตัวเมืองถนนใหญ่จะเข้ามาด้านนี้นะฮะแล้วก็ เป็นทางลงเนินแล้วก็จะมาเจอสถานที่แห่งนี้ครับเป็น สถาบันฝรั่งเศสเราเข้าไปดูกันครับ อันนี้จะเป็นหนังสั้นเรื่อง เป็นเรื่องเดียวแล้วก็ฉายวนลูปครับ เห็นได้ว่าตึกดูเก่าแก่นะครับ นี่มีโชว์ รูปภาพ นี่คือที่นั่งชมครับ ยังไม่มีใครมาดูเลยครับตอนนี้ มันคือชื่อว่า Agroecology Learning Alliance in Southeast Asia ครับ เป็นหนังสั้น Selection from the Youth and Agroecology Short Film Competition Short Film Competition ครับเป็นเหมือนกับประกวดนะครับ เราจะพาเดินดูรอบ
ອີ່ຫຍັງຄືເລື່ອງປູກຜັກ ຄືບໍ່ໄປເຮັດ ແນວ
ๆ สถาบันฝรั่งเศสนะครับ ขึ้นไปข้างบนได้ไหม ลองไปดูกันครับว่าข้างบนเป็นอะไร ให้มองเห็นถนนด้วยนะครับ อ๋อเป็นชั้นเรียนครับ เป็นเหมือนห้องเรียน ก็ไม่ใหญ่มากครับ แล้วก็เป็นห้องสมุด โอเคครับ และนี่คือสถานที่ที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ต่อไปกันครับว่าเราจะพาไป Short Film Around Town ที่ไหนต่อนะครับ สวัสดีครับ